สวัสดีครับพบเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับผมวันนี้เราก็ได้พาเจ้างามนะครับผม เตรียมพร้อมนะครับ เพื่อที่จะได้ไปแห่นะครับผม อ้น เออ
ค่ะในในงานนะคะ
เฮ้ย
วันที่สิบแปด สิบเก้านี้นะคะ ค่ะฟูจิของเรานะคะก็จะไปเป็น
โอ้ย
ควานนะคะของเจ้าพลายงามนะคะ
โอ้ มีสองเชือกครับผม ไม่รู้ว่าเชือกไหนบ้างครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะคะ
ถ่ายไปดูนะครับ ดูหน่อยครับผม โอ้สองเชือกนะครับ โอ้มีตัวงาแล้วก็สีดอเชือกนึงครับผม
เดี๋ยวมาชมความหล่อนะคะของช้างทั้งสามเชือกนะคะ
เอามา
อ่ามีเจ้าพลายงาม
แพ็กสามหน่อยครับผม
อ่าแล้วก็สีดอสิริมงคลนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่าใครจะงามกว่าใครนะคะ หรือจะงามทั้งสามนะคะ
เอามาเลยขี่มาเลย
มาเร็ว
ขี่มานี่
วันนี้คุณตาของเรานะคะไปแห่งานนะคะ ที่หนองบัวลำพูนะคะ นี่นะคะพ่อใหญ่วันนี้ตัวแดงเลยนะคะนี่ ไปแอบเล่นน้ำของสุพรรณษานะคะ
เอา ขี่มาคนละข้างเฮา
เจ้างามมาทางนี้ก็ได้ตัวนี้
เอา
เอา
เออ เอา
เออ
เอา
เออจำ
อืมนะคะ มาชมความหล่อนะคะของช้างทั้งสามเชือกนะคะ
เอานิ่ง
หนุ่มหล่อนะคะของ บ้านช้างสีทับไทยนะคะ
เออ
อ่า
เอา
เอา
นี่นะคะสามหนุ่มสามมุมเลยนะคะ หนุ่มหล่อนะคะประจำซุ้มนะคะ ประจำซุ้มบ้านช้างสีทับไทยนะคะค่ะเชือกแรกก็ เจ้าพลายงาม ตรงกลางนะคะพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะแล้วก็สีโดสิริมงคลนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาบนสูงไปเร็ว
ลุง
บน
ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ก่อน
บนบน
นี่นะคะโอ
บนบ้นบน บน
มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
บนบนบนสูงบน บนเห็นไหมให้กันละ บนบน
โอ้สงสัยพ่อใหญ่ของเราจะหนักงานะคะ
บนสูง
<laughs> ไม่อยากยกมือนะคะโอ้ ดูสิริมงคลนี่โชว์กับเพื่อนเลยนะคะ
เออ
สูง
บนสูง
อ่าสูงเออสูงเออสูง
นี่นะคะ
เออบน
เชือกอื่นนี่ดำเมี่ยมเลยนะคะส่วนพ่อใหญ่ของเราไปแอบเล่นน้ำสุพรรณษานะคะ
เอา
อ่าไป
เออ
ค่ะเดี๋ยวติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ
สามเชือกเร็วเดินมา
สามหนุ่มนะคะ สามหนุ่มสามมุม
นั่นว่าบางทีว่าอยู่ มันกดเธอเจ้าไปหมด เออ
นี่นะคะหนุ่มหล่อทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้ รู้สึกว่าพี่สีดอของเรานี่จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ พอมาเทียบรุ่นแล้วนี่ สีดอของเราตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้ย
หนุ่มก้านยาวนะคะสีดอสิริมงคลนะคะ
โอ้ยเฮาเออเฮาเอา ดมก่อนดมก่อนเฮา
พิสูจน์กลิ่นก่อนนะคะพิสูจน์กลิ่นก่อน
เฮา
อ่า พี่มงคลของเราก็ยังไม่กล้าออกงานนะคะช้างหลายๆเชือกนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านนี้ก็ ออกบ่อยอยู่นะคะ เที่ยวทุกวันนะคะเป็นประจำนะคะ นี่นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะอากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ถึงขั้นว่าหนาวมากนะคะ โอ้
โอ้ย
ตอนนี้น้องฟูจิหายไอแล้วนะคะเหลือแต่คุณพ่อนะคะ พอแคกพอแคก ฟูจิหายแล้วนะคะ เจอยาคุณตาใช่ไหมกี่เม็ดลูก
กินยาอมกินเม็ดหายเลย
เรากินยาอมสี่เม็ดหายเลยนะคะ
ไหน เจอทำก่อน
พ่อใหญ่ตั้งหน้าตั้งตา จะไปไหนคะพ่อใหญ่ พาลูกๆหลานๆเที่ยวใช่ไหม
เรื่อยเอาเดินตามหลังมา ตามคิว มาเร็ว
พ่อใหญ่เดินก่อนแล้วนะคะ อ่า เจ้าพลายงามนะคะ สีดอสิริมงคล นี่นะคะนี่ แดดค่ำๆแล้วนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะบ้านยี่สิบหลังนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมานั่งช้างนะคะชมธรรมชาตินะคะ ก็เชิญได้เลยนะคะติดต่อสอบถาม ควานไม้เลยนะคะ นี่นะคะ พักเติมน้ำมันแล้วนะคะ อืม พักเติมน้ำมันแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงบ้านของน้องทองคูณนะคะ นี่นะคะ มีรูปปั้นช้างน้อยนะคะ บ้านน้องทองคูณนะคะ
มาเลยครับมาเลยคุณรอ
นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เกือบจะถึงงานแล้วนะคะ งานที่คุณพ่อรับไว้นะคะ อยู่อุดรธานีใช่ไหมคะคุณพ่อ
ผม
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุดรครับผม
อุดร อำเภอค่ะ
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพนนะคะ
จังหวัดอุดรธานี
สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหม โอ้ สิบแปด สิบเก้า ใช่ไหม
เก้า
อ่า
สองวัน
ฟูจิก็เลยเตรียมนะคะ ฝึกนะคะ เป็นควานช้างนะคะ
ครับผม
อ่า เพราะว่า เจ้าพลายงามก็มาอยู่กับเราก็ นานพอสมควรแล้วนะคะ
หาคะแนนใช้หนี้ครับ
อ่า แต่ว่า
หาคะแนนใช้หนี้
อ่า เพราะว่า พอดีพระอาจารย์มานะคะ บอกว่าชอบพลายงามด้วยนะคะ ก็เลยเลือกเอาเจ้าพลายงามด้วย แล้วพอดีเราไม่มีควานนะคะ มีน้องฟูจินะคะ ที่ยังว่างงานอยู่ ก็เลยฝึกให้น้องฟูจินะคะ ขับเจ้าพลายงามนะคะ เพื่อที่จะไปแห่งานนะคะ ก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับน้องฟูจิของเรานะคะ อาจจะเป็น หนุ่มน้อยนะคะ ฝึกขี่ช้างออก ออกงานนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แวะเติมน้ำมันสุดทางเลย ไว้ได้ไหมประกัน
เอวายนั่นเหมาะโจอ่ะ
นะคะพ่อใหญ่เติมน้ำมันสุดทางเลยนะคะพ่อใหญ่ เจ้าพลายงามไปแห่งานก็นิ่งๆนะ อ่ามามายืนมายืนปิดคลิปพร้อมกันแล้วสามเชือกแล้ว
ตัวตัวไหนตัวตัวไหน
มายืนโชว์ตัวหน่อยทั้งสามเชือกเลย นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะ สำหรับหนุ่มๆ ทั้งสามเชือกนะคะนี่
เอา
อ่า ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง
ในช่อง
Fuji Channel ด้วยนะคะ ค่ะ
ต้องแฟมิลี่สีไทยด้วยครับ
ค่ะ เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ
เอา
เป็นกำลังใจให้เราด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ